ไงพูดถึงบิดเบือนประวัติศาสตร์ค่ะ คุณผู้ชม
ครับ
เรื่องดราม่าช่องส่องผีค่ะมันกลายมาเป็นประเด็นแล้วก็เราก็นำเสนอข่าวมาต่อเนื่องแม้ว่าทางคุณบ๊วยเนี่ยจะออกมาบอกว่าขอถอดรายการออกจากผังของช่องแล้วก็ตามแต่คนโคราชเขาบอกว่าเนี่ยเหรอคือการรับผิดชอบเรื่องของการบิดเบือนประวัติศาสตร์เขาไม่พอใจแล้วขีดเส้นเลยภายในสิบห้าวันทางทีมงานพิธีกรจะต้องมาขอขมาต่อหน้ารูปปั้นย่าโมเออ
ครับ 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 ครับและทีนี้กสทช.ดูรายการ
ค่ะ
แล้วถ้ารายการนี้ไปลง YouTube ใครจะดูแลต่อ
ใช่ค่ะทีนี้มันก็เลยกลายมาเป็นประเด็นว่าถอดจากช่องยังไม่พอเอ๊ะยังจะผลิตรายการต่อได้อยู่ไหมเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์เรื่องนี้กันกับอาจารย์สุภาพในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณบุ๊คครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยังไม่จบง่ายๆหรอกครับเรื่องนี้ เพราะว่าทิศทางข่าววันนี้เนี่ยหลากหลายเลยครับ มาจากโคราช ซึ่งมีตั้งแต่ว่า หัวข่าวไทยรัฐบอกให้ช่องส่องผีขอขมาย่าโม ทีมนำกำนันแจ้งความระบุภายในสิบห้าวัน อีกฉบับบอกขอโทษชาวโคราชบ๊วยยอม แล้วก็ ไม่ห่วงว่าจะเป็นน้ำผึ้งทายาทเขาห่วงว่าจะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว จุดชนวนความแตกแยก มีประเด็นเรื่องกำนันผู้ใหญ่ฮือแจ้งจับช่องส่องผีอันนี้ก็คล้ายๆกันแต่ว่าประเด็นนี้สิครับที่ท่านเห็นในจอ สับ อาจารย์เรนนี่มหากาพย์การบิดเบือนประวัติศาสตร์ ผมสนใจประเด็นนี้แหละครับ ประเด็นเรื่องการบิดเบือนประวัติศาสตร์ ผมได้ติดตามได้ฟังความเห็นจาก เลขาธิการ ชมรมคนรักศิลปะวัฒนธรรม ชื่อวราจันมณีท่านให้สัมภาษณ์ แล้วมองเห็นว่าประเด็นเนี้ย มันเป็นประเด็นสำคัญ คือการบิดเบือนประวัติศาสตร์ อันนี้เป็นเรื่องร้ายแรงครับ เอาสิ่งที่บิดเบือน ออกอากาศด้วยก็ยิ่งไปกันใหญ่ ไม่มีที่ไหนหรอกครับที่เขาปล่อยให้เอาเรื่องบิดเบือนประวัติศาสตร์ ไปออกอากาศกันเป็นเรื่องเป็นราว ลองฟังความเห็น ของคุณวรา เขาบอกว่าการบิดเบือนประวัติศาสตร์เป็นเรื่องที่ไม่สมควรอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะทำให้เกิดความเข้าใจไขว้เขวกับประชาชน โดยเฉพาะประชาชนที่มีภูมิต้านทานน้อย ที่เห็นกลุ่มผ่านรายการส่วนใหญ่ก็เป็นเด็ก ตรงนี้มันเป็นกลุ่มเสี่ยงที่เข้าใจและไขว้เขว แล้วคุณวราก็บอกว่า เวลามีรายการทำนองเนี้ย ก็มักจะขึ้น ข้อความว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้ไม่ได้แปลว่า คำพูดของพิธีกรเชื่อไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นเป็นการขึ้นไว้เพื่อเลี่ยงบาลีเท่านั้นเอง ไม่มีประโยชน์เพราะว่า คนส่วนหนึ่งก็พร้อมจะเชื่อในการบิดเบือน อาจารย์วราบอกอย่างนี้ คำว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมันกะล่อนพอๆกับคำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นั่นแหละ ไม่เชื่อทำให้ลบหลู่ไม่ได้ถ้าคุณโกหก คุณบิดเบือน คุณหลอกลวงผมจะต้องให้เกียรติอะไรคุณเพราะฉะนั้นพวกนี้ คือคำกะล่อนที่เอามาใช้ใหม่ เป็นศรีธนญชัยยุค สองพันยี่สิบ อ้าวทีนี้ ย้อนหลังไปดู ไปฟังที่อาจารย์วราบอกว่าอาจารย์เรนนี่เนี่ยบิดเบือนประวัติศาสตร์ เราที่ไม่ได้ติดตามได้มารู้ว่าอ๋อมันมีหลายตอนที่บิดเบือนเช่น ไปพูดถึงสมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราช รายการช่องส่องผีบอกว่าพระเจ้าตากท่านไม่ได้ทรงช้าง ท่านทรงช้างไม่เป็นท่านทรงม้า อย่างเดียว ทั้งทั้งที่ เรื่องนี้เนี่ยเป็นที่รับรู้กันว่าในพงศาวดารกรุงธนบุรี ฉบับหมอบรัดเล่ ก็บันทึกไว้ว่าพระเจ้าตากทรงประทับช้างหลายครั้ง เช่น การเคลื่อนทัพไปภาคตะวันออก พอทองถึงบ้านนาเกลือก็ไปพบกับกองกำลังพล ของนายกรมซึ่งสกัดอยู่ พระเจ้าตาก ทรงช้างไปหานายกรม นายกรมกับพวกเห็นก็เกรงกลัวยอมสยบอ่อนน้อมแต่โดยดี เห็นไหมครับ ก็ก็บันทึกชัดเจนว่าทรงช้าง แล้ว คุณวราก็ถามว่าคุณเรนนี่ไปเอามาจากไหนว่าพระเจ้าตากทรงช้างไม่เป็นอ่านี่ยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้น หรือ ที่ออกอากาศมีอยู่ตอนหนึ่ง ที่อาจารย์เรนนี่ไปทักผู้ร่วมรายการคนหนึ่งว่า ในอดีตผู้ร่วมรายการคนนี้ ในอดีตชาติเป็นพระปี พระปีคือโอรสของบุตรบุญธรรมของสมเด็จพระนารายณ์ แล้วก็บอกว่าพระปีเสียใจมากที่สมเด็จพระนารายณ์สิ้นพระชน อันนี้ก็ไม่ตรง กับกับประวัติศาสตร์ ไม่ตรงกับพงศาวดาร จนกระทั่งที่มันมาเป็นเรื่องเนี่ย เรื่องที่โคราช อันนี้เราก็ทราบกันแล้วว่าไปพูดยังไงทบทวนอีกทีหนึ่ง อาจารย์เรนนี่ไปบอกว่านางสาวบุญเหลือเป็นเมียอีกคนหนึ่งของปลัดทองคำปลัดทองคำนี่คือเจ้าเมืองโคราช ย่าโมเป็นเมียหลวงนางสาวบุญเหลือเป็นเมียสอง โดยอ้างว่ามีจิตสัมผัสต่อสิ่งลี้ลับ และได้พบกับปลัดทองคำได้พบกับย่าโมได้พบกับนางสาวบุญเหลือ เรื่องนี้แหละที่ชาวโคราชเขาเดือดดาล และเรียกร้องให้ไปขอขมาภายในสิบห้าวัน และที่เป็นหัวข่าวก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาไปแจ้งความดำเนินคดีด้วย เรื่องนี้ต้องตามดูกันต่อไปคำถามก็คือว่าการบิดเบือนประวัติศาสตร์อย่างนี้เนี่ย ใครจะเป็นคนดูแล ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ ไม่มีครับ เราไปปล่อยหน้าที่ว่าให้กสทช.ไปดูแลเนื้อหา ถ้าพบว่าเป็นการบิดเบือนไม่ถูกต้องกสทช.ก็ใช้อำนาจหน้าที่ แต่ว่า กสทช.ก็คำได้ก็แค่ว่า ว่ากล่าวตักเตือนปรับ อย่างมากก็ ถอดช่องออกจากรายการ แต่การบิดเบือนยังอยู่ เขาก็ไปใส่ใน YouTube ยิ่งพอเป็นข่าวอย่างนี้เนี่ย คนยิ่งตามเข้าไปใน YouTube แล้วพอมียอดวิวมากๆก็ได้โฆษณาแล้วโฆษณาผ่าน YouTube ไม่ต้องเสียภาษีใดๆทั้งสิ้น เพราะกฎหมายเอื้อมไปไม่ถึง แล้ว YouTube เอาเงินไปไหนฮะส่งไปต่างประเทศ เพราะว่า ฐานที่มั่น ของบริษัทเขาอยู่ต่างประเทศ ยิ่งไปกันใหญ่ คำถามที่ต้องหาคำตอบก็คือว่าการบิดเบือนประวัติศาสตร์อย่างนี้เนี่ย ใครควรจะรับผิดชอบหน่วยงานทั้งหลายในบ้านเราที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย ใครเป็นคนรับผิดชอบ ใครจะเป็นคนคอยดูว่าอย่าให้ ใครบิดเบือนประวัติศาสตร์ แล้วถ้าบิดเบือนในวงเสวนาในวงพูดจาสนทนากันเล็กๆน้อยๆก็ว่าไปอย่าง นี่บิดเบือนแล้วเอาคำบิดเบือนออกอากาศ ผ่านสื่อ คนก็มีสิทธิ์จะสับสน คนที่เขาเรียนประวัติศาสตร์มาเนี่ย เขาบอกว่า เรื่องนี้เรื่องใหญ่ เราเรียนประวัติศาสตร์กันมา แล้วแล้วเราจะเรียนไปทำไม ถ้าวันหนึ่งใครก็มาบิดเบือนประวัติศาสตร์ได้ แล้วยิ่งตอนหลังๆ ไปดูเถอะครับ ระบบการเรียนการศึกษาบ้านเรา เขาให้ความสำคัญกับวิชาประวัติศาสตร์น้อยลงเยอะ ให้ความสำคัญกับประวัติศาสตร์น้อยลงเยอะแล้วปล่อยให้คนบิดเบือนประวัติศาสตร์เพิ่มขึ้น เอาไปออกอากาศได้เอาไปทำมาหากินได้ เอาไปหลอกลวงคนได้ผมจึงขีดเส้นใต้วันนี้ว่า เรื่องแค่ขอขมากัน เรื่องคันถอดรายการ เรื่อง ดำเนินคดีกันเนี่ยมันไม่พอหรอกมันต้องมีองค์กรรับผิดชอบเพื่อให้คนได้เห็นว่าใครก็ตาม ที่เอาประวัติศาสตร์มาบิดเบือน ไม่ใช่เรื่องเล็กและเป็นเรื่องสำคัญนี่แหละก็หยิบประเด็นนี้มาฝากไว้ตรงนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ